สังคมไทยถือว่าได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะ แต่ว่ายังพบว่าผู้สูงอายุจำนวนมากยังต้องทำงานหนัก แล้วก็ไม่มีเงินออมไว้ใช้ในยามชราค่ะ ที่สำคัญบางรายนั้นก็ต้องรับผิดชอบหาเลี้ยงครอบครัวด้วย ดังนั้นกองทุนการออมแห่งชาติจึงถือว่าเป็นทางออกที่จะทำให้ประชาชนนั้นมีเงินเก็บไว้ในวัยเกษียณอายุของแรงงานนอกระบบ ติดตามจากรายงานของคุณนฤมลแท่นประยุทธค่ะ
รายได้เดือนละ 10,500 บาท ของนายเสวยเจริญยิ่งในวัย 71 ปี กับอาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัย แม้จะมีรายได้หลักหมื่น แต่นายเสวยต้องดูแลสมาชิกในครอบครัวถึง 9 คน รวมถึงค่ารักษาพยาบาลลูกชายที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ ทำให้ไม่มีเหลือเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน
ก็ไม่มีก็มันหมด <laughs> ทุกเดือนทุกเดือนเลย พอใช้มันเงินเดือนมามันก็หมดทุกเดือนบางเดือนมันก็ ไม่พอจะใช้ต้องไปยืมเงิน ดอกเขามาอีกมันก็ บางทีก็ชักหน้าไปถึงหลังเรานะตามหลังเพราะว่าค่าครองชีพเรามันแพงใช่ไหมก็อยากจะให้ช่วยนะแต่ไม่รู้จะไปขอร้องยังไง มันเป็นแบบนั้นนะจะไปขอใครอะ รัฐบาลก็อยู่ <laughs> ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเขาเลยมันเป็นแบบเนี้ย
ไม่ต่างจากนางบุญส่งพงทองหญิงชราวัย 80 ปี ที่ไม่มีเงินเหลือเก็บ เพราะยังต้องทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยอาชีพคนงานก่อสร้าง ที่มีรายได้ขั้นต่ำ 300 บาทต่อวัน
ป้ามีเงินเก็บไหม
ไม่มีเลยสักหนึ่ง
ทำไมถึงไม่มีเงินเก็บ
เพราะมันใช้หมดอ่ะ
ใช้อะไรบ้างวันๆนึง
บางทีมันก็ไม่พอนะซื้อข้าวสารซื้อกับข้าว แล้วก็ให้ไปโรงเรียนไอ้300มันก็ไม่เคยจะพอหรอกหมดไหมบางทีเราเหลือ20 บาท
บ้าง
ก็พอบ้างไม่พอบ้างก็ให้ช่วยให้พอกินพอใช้
อืม
เราไม่พอกินพอใช้อ่ะ
อืม
บางทีมันก็ไม่มี
อืม
ขาด
อืมขาดอะไรบ้างขาดเงิน
เงินนั่นแหละ
ประธานเครือข่ายบำนาญภาคประชาชนบอกว่า ขณะนี้มีผู้สูงอายุจำนวนมากที่เป็นแรงงานนอกระบบที่ยังต้องไปรับจ้างทำงาน เนื่องจากไม่มีเงินออม มีเพียงเงินผู้สูงอายุที่ได้เดือนละไม่ถึง1,000 บาท ซึ่งไม่เพียงพอหากต้องเจ็บป่วย
ตอนนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอะแล้วถ้าคนแก่ได้เฉพาะเบี้ยยังชีพที่รัฐจัดให้600 700มันไม่พอหรอกเพราะนั้นเนี่ยเรื่องกองทุนการออมก็คือชาวบ้านออมด้วย ใช่ไหมรัฐจัด สมทบด้วย และรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยรุ่นอนาคตยาวๆเนี่ยมันก็จะเป็นกองทุนซึ่งคน พอเกษียณหรือพอทำมาหากินไม่ค่อยแข็งแรงแล้วเนี่ยก็จะมีเงินกินทุกเดือนทุกเดือนไม่พอนะพูดง่ายๆมันจำเป็นต้องมีกองทุนการออมแห่งชาติเริ่มออมกันเลย แล้วก็รวมเรื่องบำนาญไว้ด้วยกัน ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเบี้ยยังชีพก็เป็นสวัสดิการที่รัฐจัดให้ซึ่งมันไม่พอ ประกันสังคมเนี่ยก็มีเรื่องสะสมมันวัยกำลังคนทำงานโรงงานน่ะก็มีอีกกองหนึ่ง แล้วมีบำเหน็จด้วย ซึ่งโดยส่วนตัวก็ไม่เห็นด้วยเรื่องบำเหน็จเพราะบำเหน็จเนี่ยมันจะไปแก้โจทย์เรื่องแก่แล้วไม่ลำบากไม่ได้ เพราะนั้นต้องไปเน้นเรื่องบำนาญเป็นหลัก
แม้จะมีความพยายามในการหาแนวทางเกี่ยวกับการออมหลายช่องทาง แต่ขณะนี้ยังคงไม่มีข้อสรุป ขณะที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แล้ว นฤมล แท่นประยุทธ์ ไทย PBS รายงาน